สวัสดีครับ พบกับผมเก่ง ณภัทรนะฮะ เอ่อ วันนี้อยู่ที่สระแก้วครับผม วันนี้มาสวนครับ เอ่อ คือภารกิจวันนี้ก็คือว่า ปรับพื้นที่หน้าบ้านนะ ดันกองดินครับผม ปรับให้เสมอแล้วจะเทปูนหน้าบ้านนะฮะ
ไข่ ไข่
ตรงข้างหน้านี้ก็เทไว้หกรถ นี่ก็หน้าฝายครับผม
อ่ะไข่ปัดแล้ว
ปลาเยอะครับ
ยังไงไข่ก็ถูกว่า
กองนึงก็เยอะเหมือนกันนะ
ไข่
ดันดินโดยเจ้าคูโบต้าสามสิบสองแรงครับผม ด้านข้างหน้าแล้วก็ปรับข้าง ข้างบ้านอีกฝั่งโน้นแล้วก็ข้างหลังอีกอะ
ใช้ถ้วยเหรอใช้ถ้วย
แล้วก็เนี่ยนี่ฝั่งหลังบ้านอีก
จะปลาไหลล้างเหรอ
แต่ตอนนี้มันมองไม่ค่อยเห็นนะ มันย้อนแสงครับ
ตอนแรกนึกว่างู
เห็นป่ะฮะ พี่น้อง อันนี้ก็คือ อันนี้คือก่อนดัน เดี๋ยวหลังดันผมจะต่อให้ดูครับ
พ่อบอกว่าตกปลาได้เลยนะ พ่อบอกว่า
ตอนนี้ก็รอช่างอยู่มาวัดพื้นที่แล้วค่อยดัน
ตกปลาได้เลยนะ
เดี๋ยวจะทำให้ดูครับก่อนดันกับหลังดันเป็นแบบไหนครับผม นี่นะครับ พอดันเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ สวยเลย เนี่ย เดี๋ยวให้มองอีกมุมหนึ่งอะ
ถ้าถ้าสี่สิบมันจะหนักมากเลยนะ
นี่ครับก็จะประมาณนี้
มากเลยนะ
นะฮะ
ต้น
ข้างๆบ้านที่สระแก้วนะครับ
อะไร
กับเจ้าคูโบต้าสามสิบสองแรง อันนี้จะพบกับยอดมนุษย์ เนี่ย อากาศตอนเย็น ลมเย็นสบายสบาย
อะไรหนอนเหรอ
อันนี้ก็ตั้งกอง ปลูกทุเรียนฮะ
โองลาง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันฮะ
สมเชิงจริงเลย
เดี๋ยว จบกับพรีเซนเตอร์คนหล่อแล้วกัน
เราก็ก็ก็จุดไฟตรงไหนตรงนี้เหรอ
ได้ตรงไหนก็ได้
พอดีจะเอาไฟต่ออย่างเงี้ย
ได้
เนี่ย โป่งล่างโป่งนะ
เราไม่มีไม่มีโต๊ะสักอันเนาะ ตั้ง
ใช่ป่ะ ตั้งเย็นๆนะ
โอเคครับ สวัสดีครับ